สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านข้าวต้ม อยู่ร้านข้าวต้มบวรนะ
ไอ ไม่ professional เลยอ่ะ
เออแล้วคือแบบเราไปกินข้าวต้มรอบดึกกันอยู่กับโก้ แล้วก็ญี่ปุ่นแล้วก็ไซมอน นี่แล้วดูที่เราสั่งนี่คืออะไร อย่างแรกเป็นพะโล้
อันไหนอะแป๊บนึงดิ แป๊บนึง
คือจะบอกว่าเด็ดอะ ดูดิ เนื้อน่ะ คือเขาจะให้กินกับนี่ จิ้มใช่ป่ะเราจะกินให้ดู
โอ้ยกูเลิกถ่ายแล้วป่ะกูก็อยากกินเหมือนกัน <laughs> เออพอแค่นี้ก็ดูอย่างคร่าวๆมันก็จะมีปลาจาระเม็ดน้ำแดง
อืมน่าแบบกุ้ง
ร้านนี้เด็ดจริงเดี๋ยวเรามากินกันก็มีวีโก้กำลังดราม่าอยู่เลยเนี่ยมาม่าอร่อยด้วย นี่ญี่ปุ่น
แล้วดูต้มยำดิให้ปลาแบบเยอะมาก
ยิ้มอะไรได้ประมาณ
ดู
นะฮะ
นี่กุ้ง
ใช่ใช่กูซูมไม่ทันไอ้เหี้ย
ได้
พอเหอะกูอยากกินแล้ว
มึงดีแล้วให้มันถ่ายเยอะ